สวัสดีค่ะ ข่าวเด่นประเด็นฮิตนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้หัวข้อข่าวของเราสามารถเป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนๆ ที่ชอบเล่นแอปหาคู่ เราไปฟังกันเลยนะคะ สาวแจ้งจับหนุ่มลูกครึ่งซาดิสต์วิตถารกัดจิ๊มิ หลังนัดเจอกันจากแอปหาคู่ เจ้าตัวลั่นไม่ยอมความ สาวพนักงานบริษัทแจ้งความตำรวจเอาเรื่องหนุ่มลูกครึ่งทำร้ายร่างกาย หลังเล่นแอปหาคู่ แต่เจอตัวจริงถูกทำร้ายร่างกายบังคับข่มขืนวิตถารซาดิสต์กัดจิ๊มิ เมื่อวันที่ 6 มีนาคม เวลา 18 นาฬิกา นางสาวเอ อายุ 28 ปี พนักงานสาวบริษัทแห่งหนึ่ง เดินทางเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน สภ.รัตนาธิเบศร์ เพื่อให้ติดตามตัวนายกิตติพจน์หรือแม็กกี้ เลิศกิตติคุณ อายุ 22 ปี หนุ่มลูกครึ่ง พ่ออินเดียแม่อเมริกา ที่ทำร้ายทุบตีตนเองจนบอบช้ำไปทั้งตัว หลังรู้จักกันทางแอปหาคู่แอปหนึ่งเพียง 5 วัน นางสาวเอกล่าวว่า ตนเองได้เล่นแอปหาคู่ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม ได้รู้จักกันเพียง 5 วัน ชื่อมิกกี้ อายุ 22 ปี เขามาหาที่ห้อง พอเข้ามาในห้องแล้วก็ใช้กำลังล่วงละเมิดทางเพศ ทำร้ายร่างกายตนในระหว่างมีเพศสัมพันธ์กัน และหลังจากมีเพศสัมพันธ์ ก็มีการดุด่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย กัดขา กัดนิ้ว กัดอวัยวะเพศจนเป็นแผล กัดหัวจนมีแผลเต็มตัวไปหมด ตนถูกข่มขู่ตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน เขาบอกกับตนว่าถ้าแจ้งตำรวจ มึงคิดเหรอว่าตำรวจจะสู้กูได้ ตนรู้สึกแค้นใจมาก คิดอยากจะหนีมาตลอด แต่เขาข่มขู่และโทรตามออกไปไหนมาไหนไม่ได้ พูดจาโวยวาย วันนี้เข้ามาแจ้งความได้เพราะว่าเขาหลับอยู่ ตนเลยหนีออกมา ถ้าเขามาไกล่เกลี่ย ตนจะไม่ยอม และจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด รู้สึกหวาดกลัว ไม่กล้าเล่นแอปหาคู่ แล้วอยากเตือนผู้หญิงที่กำลังเล่นแอปหาคู่ อย่าไปหลงเชื่อกับถ้อยคำหวานๆ ไม่งั้นจะเป็นเหมือนตน
กลับมาพบกับข่าวเด่นประเด็นฮิตได้ใหม่ในคลิปต่อไป ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ หรือมีคำแนะนำพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้า